เด็นของการทำศัลยกรรมที่เอชอบมากก็คือทำให้สาวๆอะค่ะมีใบหน้าแบบใบหน้าชวนมองชวนฝัน คือเป็นใบหน้าที่แบบว่าคนดูเราแล้วแบบเวลาเรายิ้มแล้วเขายิ้มตาม คนอาจจะนึกประเด็นนี้ไม่ออก ลองนึกภาพนะคะ คนบางคนอะเราเห็นหน้าเขาอะเราก็รู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยอยากมอง ไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้ ไม่ค่อยถูกชะตา ไม่ค่อยอยากคุยด้วย เพราะว่ามันเป็นแบบมันไม่ใช่เป็นจากนิสัยคุณเลย แต่มันเป็นลักษณะของใบหน้า ที่อาจจะมีความบึ้งตึงหรือว่ามีความแข็งหรือว่าดูแบบไม่ละมุน ดังนั้นเวลาที่เราแก้ไขปัญหาใบหน้าออกมาให้สัดส่วนมันสมดุล แล้วก็ดูเด็กดูอ่อนเยาว์มันจะทำให้ใบหน้าของเราอะดูน่ามอง ดูน่ารัก แล้วมันก็จะส่งไปยังแบบการเจรจาธุรกิจหน้าที่การงาน แล้วก็ในชีวิตประจำวันด้วย ดังนั้นเป้าหมายของการทำศัลยกรรมอะค่ะไม่ใช่ทำให้เราตาโตมากจมูกโด่งมากคางแหลมมากหน้าเล็กที่สุดเปล่า แต่มันทำให้เราเป็นคนที่ดูดีขึ้นน่ามองขึ้น ดูอ่อนหวานขึ้นอ่อนโยนขึ้นในแบบฉบับของตัวเราเอง ไม่ว่าจะทำศัลยกรรมกี่อย่างก็ตาม เราไม่สามารถเป็นคนอื่นได้นะคะ อย่างสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปทำศัลยกรรมมาเยอะมาก เชื่อไหมว่าลูกๆกับทุกคนโดยเฉพาะเด็กเล็กอ่ะเขาไม่ค่อยทักมากนะเขาแบบจำหน้าแม่ได้หมดเลยต่อให้แม่จะดูเหมือนสวยขึ้นเยอะมาก แต่ยังไงเราก็ยังคงเป็นเราเสมอ และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เรามีเราคนเดียวบนโลกค่ะ สาวๆทุกคนที่เขาหน้าคล้ายๆกันจากที่เราดูรูปต่างๆ ส่วนใหญ่มาจากการใช้แอปพลิเคชันเดียวกันและฟิลเตอร์เดียวกันถ่ายออกมา แต่ในความเป็นจริงคนที่เราเดินบนท้องถนนที่เราเห็นตัวจริงอ่ะแทบไม่มีใครหน้าคล้ายใครเลย แล้วคนทุกคนก็มีหน้าความเป็นตัวเอง เราถึงได้จำได้ว่าคนคนนั้นคือใคร ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะคะว่าทำศัลยกรรมแล้วหน้าจะเหมือนคนอื่น ให้เป็นตัวเองที่สวยขึ้นละมุนขึ้นหน้ามองขึ้น ใครมองเรายิ้มแล้วเขาก็ยิ้มตาม อันนั้นน่ะคือที่สุดแล้วค่ะ